สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับผมมาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับกับคลิปที่2นะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายเนาะก็ผมให้เด่น1เด่น2วิ่งรูดที่1ไปตัวรูดหลุดอีกแล้วนะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายแต่ว่ายังตัวเด่นอีกตัวก็ยังมานะครับผมเนาะ นะครับเด่น1เข้ามาแค่เลขหน้านะครับเนาะในนอยพิเศษนะครับเมื่อวานนี้ส่วนตัวจับคู่วิ่งรูดนี้หลุดนะครับสลับวิ่งรูดที่1เนาะส่วนเด่น2นี้มานะครับผม สลับนอยเฉพาะกิจนะครับ054กับ62อันนี้หลุดไปนะครับส่วน26นะครับผมไม่ได้จับคู่ให้นะครับแต่ถ้าใครเอา2ไปวิ่งรูดก็น่าจะเข้า62นะครับผม นะครับ ส่วนนอยพิเศษนะครับ193กับ69อันนี้ก็หลุดไปนะครับ นอยพิเศษเนาะนะครับ ส่วนนอยปกติ830กับ92นะครับ30หลุดไปนะครับ30หลุดไป92มาเข้า29นะครับ92มาเข้า29นะครับตัวกลับนะครับแต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะครับผม ส่วนที่ผมเน้นให้ในนอยปกตินะครับนอยปกติมานะครับ ที่ผมเน้นให้นะครับมานะครับ ส่วนนอย VIP นะครับ607กับ32 607นี้หลุดไปนะครับส่วน32ก็มาเข้าตัวกลับนะครับเป็นตัวเน้นนะครับตัวกลับนะครับแต่เป็นตัวเน้นนะครับก็ผมเน้นให้นอย VIP ก็มานะครับในสูตรนี้นะครับผม ก็สรุปแล้วนะครับ ในนอยโค้งสุดท้ายนี้มาในนอยปกตินะครับแล้วก็นอย VIP นะครับเป็นเลขล่างนะครับเข้าตัวกลับหมดเลยนะครับผมเข้าตัวกลับแต่ว่าเข้าตัวเน้นนอย VIP นะครับ ส่วนตัวเน้นตัวนี้ก็มาหมดเลยนะครับก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆนะครับถ้าตามที่ผมให้ไปก็น่าจะมีโชคกันนะครับผมเนาะนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ครับผมก่อนไปรับชมแนวทางวันที่19นะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ สำหรับเลขเด่นในโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับ ที่ผมจะให้ไปนะครับเด่นโค้งสุดท้ายเนาะ เด่นวันนี้ก็จะเป็น2กับ เด่น6นะครับคิดว่า2น่าจะยังติดมานะครับวันนี้แต่จะเป็นตัวไหนก็ยังไม่รู้นะครับ สำหรับสายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่6นะครับ สายวิ่งสายลูดนี่ผมให้ไปที่6นะครับในโค้งสุดท้ายนะครับ จับคู่นะครับจับคู่ก็จะมีนะครับผม 20 นะครับ 20 25 26 27 แล้วก็ 28 นะครับ ส่วนใครที่ชอบตัวเดิมนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณเอานะครับในนาม2นะครับมันก็มีวันนี้มี32มี32 92แล้วก็62นะครับเมื่อวานนี้ นะครับก็ออกตัวเดิมนี้ก็บ่อยนะครับก็ไม่แน่นะครับเนาะก็ลองพิจารณารับชมนะครับ ส่วนเด่น6วิ่งรูดที่6นะครับก็จะมีนะครับ61นะครับ 63 65 68แล้วก็69นะครับผม ส่วนหลักร้อยนะครับในสูตรนี้ หลักร้อยในสูตรนี้นะครับ หลักร้อยในสูตรนี้ผมให้ไปที่8ก็แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นนะครับ865นะครับ แล้วก็826นะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับส่วนตัวที่ผมจะเน้นไปให้นะครับในนอยที่ชอบนะครับ ในนอยที่ชอบเนาะ ก็ ส่วนมากโค้งสุดท้ายนี้ก็ชอบออกท้ายๆนะครับ ก็ จะให้ในนอยปกตินะครับ ปกติแล้วก็ VIP นะครับเพราะว่าเขาชอบมาท้ายๆนะครับสำหรับโค้งสุดท้ายนะครับหรือว่าใครจะเอาไปเป็นแนวทางนอยเฉพาะกิจหรือว่านอยพิเศษก็ลองพิจารณาก่อนนะครับถ้าตัวเลขถูกใจค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นวันนี้ก็จะมีนะครับ25นะครับ28 69นะครับ แล้วก็ 65 ส่วน 3 ตัวที่ผมชอบก็ 865 นะครับเนาะก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับพี่ๆ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับมี โชคลาภในแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับก็ขอให้ อย่างน้อยๆก็ขอให้มาสัก2นอยนะครับ2นอยมาตัวเน้นๆเนาะนะครับพี่ๆจะได้มีโชคกันนะครับผมถ้าจะให้เข้าทุกนอยก็ คงจะเป็นไปได้ยากนะครับเนาะนะครับคงจะเป็นไปได้ยากถ้าจะให้เข้าทั้ง4นอยนะครับเนาะแต่ก็ไม่แน่นะครับเนาะรอลุ้นไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ